กาญจนบุรี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สส.เขต 5 พร้อมด้วยนายกเทศบาลท่าขนุน อวยพรปีใหม่ให้ชาวกาญจนบุรี พร้อมบอกคนไทยทุกคนพบแต่ความสุขความโชคดี และฝากเตือนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ไปท่องเที่ยวการ์ดอย่าตก เพราะโรคร้ายยังอยู่กับเรา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอรรถพล โพธิพิพิธ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่ 5 ดูแลพื้นที่อำเภอไทรโยค ทองผาภูมิ และอำเภอสังขละบุรี สุดเขตแดนของประเทศไทยด้านตะวันตก ในโอกาสที่จะสิ้นสุดปี 2565 ก้าวเข้าสู่ปี พ.ศ. 2566 กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกาญจนบุรีทุกท่าน รวมถึงชาวไทยทุกท่าน ในวาระปีใหม่ 2566 ก็ขออวยพรปีใหม่แก่ประชาชนชาวกาญจนบุรีและคนไทยทั่วทั้งประเทศ พบแต่ความสุขความเจริญ ให้สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาตลอดปี 2566 และตลอดไป นอกจากนี้ยังฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวว่า ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงที่มีวันหยุดยาว จะพบนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ 3 อำเภอประกอบด้วย อำเภอไทรโยค อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอสังขละบุรี มีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ คืออำเภอไทรโยค จะมีน้ำตกไทรโยคน้อยและน้ำตกไทรโยคใหญ่ อำเภอทองผาภูมิ จะมีแหล่งท่องเที่ยวเช่นเหมืองแร่เก่า บ้านปิล็อก เขื่อนวชิราลงกรณ์ น้ำพุร้อนบ้านหินดาด รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆมากมายตลอดเส้นทาง ที่จะผ่านขึ้นไปยังอำเภอสังขละบุรี โดยเฉพาะสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญของชาวสังขละบุรี ซึ่งตนเองมีเพื่อนๆหลายท่าน อยากจะเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวกาญจนบุรี และปีใหม่ 2566 จึงฝากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่าน เดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับด้วยความยินดี มาเที่ยวชมธรรมชาติ โดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศเย็นสบาย สายหมอกยามเช้า กราบไหว้ขอพรพระราชอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตตมะ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม เทพเจ้าแห่งภาคตะวันตกที่ชาวไทยและชาวต่างชาติเคารพนับถือ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวจุดอื่นๆอีกมากมาย สุดท้าย ขอฝากไปยังผู้ประกอบการ ทั้งที่พัก พ่อค้า หากว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากๆ ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ แต่ต้องช่วยกันดูแล อย่าได้ให้นักท่องเที่ยวที่ไปใช้บริการต้องผิดหวัง หรือเป็นอย่างอื่น ฝากให้ช่วยกันสอดส่องดูแลนักท่องเที่ยวด้วย อย่าให้เสียชื่อเสียงชาวจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับนายจิตรกร ว่องประเสริฐ นายกเทศบาลท่าขนุน ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จึงขอฝากนักท่องเที่ยวว่าอย่ากาดตก เรายังมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง คือโควิด-19 ยังอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะในการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างปลอดภัย เมาไม่ขับ การ์ดอย่าตก และในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมิ ตลอดจนชาวไทยทั่วประเทศ ประสบความโชคดี มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาตลอดไป
ครับในพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเนี่ยอยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงฮะ ตรงนี้
ครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ปีใหม่
ทุกครั้งนะครับที่มีหยุดเทศกาล ยาวๆเนี่ยผมเองก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวโดยเฉพาะอำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็อำเภอสังขละบุรีก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อนะครับอย่างเช่นน้ำตกไทรโยคน้อยน้ำตกไทรโยคใหญ่นะครับรวมทั้งที่ อำเภอทองผาภูมิเนี่ยที่เห็น นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไปเที่ยวที่ ปีล็อกนะครับ เขื่อน วชิราลงกรณ์บ้างอะไรบ้างซึ่งจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยแวะตลอดทางนะครับ น้ำพุร้อนหินด่านนะฮะ บางคนเนี่ยก็มุ่งตรงไปที่อำเภอสังขละบุรีนะครับทุกท่านนะฮะที่ฟังดูนะฮะผมเองมีเพื่อนฝูงมีพรรคพวกอยู่ที่อื่นเนี่ยเขาก็อยากจะมาเห็นสะพานมอญ ของชาวสังขบุรีนะครับทุกคนเขาก็อยากมา แม้กระทั่งปีนี้เนี่ยก็ยังมีหลายๆคนนะครับมาคุยกับผมนะครับว่า อยากจะไปที่สะพานมอญนะฮะก็เลยถือโอกาสนี้นะครับหลังจากที่ได้สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องชาวกาญจนบุรีไปแล้วก็อยากถือโอกาสนี้เนี่ยเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวที่ อยากจะมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ได้ขึ้นมาชมธรรมชาติของจังหวัดกาญจนบุรีมาเที่ยวมารับอากาศเย็นๆหนาวๆที่นี่นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายอย่างตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับก็
อยากจะฝากผู้ประกอบการตรงนี้ยังไงบ้างครับ ตรงเนี้ย
ผู้ประกอบการ
อืม
ครับ ก็การที่มีคนเข้ามาใน จังหวัดเราเยอะนะครับมีการท่องเที่ยว มานะครับผู้ประกอบการเองเนี่ย ก็ที่ผมเห็นนะฮะเขาก็จะดีใจ นะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสค้าขายจะเป็นอาหารก็ดีนะครับจะเป็น ของที่ระลึกหรือของกินของใช้ต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่าเมื่อเราได้มีโอกาส ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสค้าขาย ที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีรายได้นะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งใจนะครับ ในการที่จะทำสินค้าทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ได้คุณภาพอย่าให้เสียชื่อชาวจังหวัดกาญจนบุรีครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับผมสส.อรรถพลโพธิพิพิธ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเขต 5 กาญจนบุรี อำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิและก็อำเภอสังขบุรี ก็เดือนนี้เดือนธันวาใกล้จะ สิ้นปีพ.ศ. 2565 เข้าปีพ.ศ. 2566 นะครับ ณ โอกาสนี้เนี่ยผมเองก็ขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกๆท่าน และก็ขออำนวยอวยพร อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงช่วยดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรี จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญและก็ขอให้สมหวัง ในทุกสิ่งที่พึงปรารถนาไว้ตลอดปีพ.ศ. 2566 และก็ตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับในช่วงที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะอยากจะมา เชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
อ๋อครับก็ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ อยากจะฝากนะครับบรรดานักท่องเที่ยวนะครับให้ การ์ดอย่าตกนะครับเรายังมีสถานการณ์โควิดที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับในการ เฉลิมฉลองนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ กันอย่าง ปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับการ์ดอย่าตก
อืม
นะครับ
สุดท้ายอยากจะอวยพรยังไงให้กับ
ครับ
ชาวทองพระพูนบ้างฮะ
ครับก็ในส่วนในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับช่วยดลบันดาลให้ พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เทศบาลตำบลท่าขนุน แล้วก็พื้นที่ในอำเภอทองผาภูมิตลอดจนพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับก็ขอให้ทุกท่าน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาในทุกๆด้านโดยเฉพาะนะครับด้าน ร่างกายนะครับขอให้มีพลานามัยสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน